ภาพนี้ที่ยังไม่เห็นชมพู่อารยากับหน้าสุดทะเล้น ผ่านพ้นไปแล้วและขอแสดงความยินดี สำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างแพทริเซีย กู๊ด และโน้ตวิเศษที่ได้เข้าพิธีวิวาห์กันอย่างอบอุ่น วันสวมแหวนแต่งงาน ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาและต้องบอกเลยว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวหล่อสวยดูดีกันมาก และชุดเจ้าสาวเรียบหรูมากเลยทีเดียวค่ะ และต้องบอกเลยว่าในงานวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานั้น ชุดเจ้าสาวยังคงความเรียบหรูไว้เหมือนเดิมค่ะ แต่งานนี้พลาดไม่ได้กับเจ้าแม่แฟชั่นอย่างชมพู่อารยาที่สวยจนทำตะลึงทั้งงาน และเชื่อได้เลยว่าภาพเซตนี้ก็สวยไม่แพ้กัน ซึ่งจะเห็นแม่ชมทำหน้าทะเล้นสุดๆไปเลยค่ะ แต่ถึงทำหน้าทะเล้นแค่ไหน ก็สวยเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวสยาม news ค่ะ